เนี่ยลูก ชิมแคลเซียมนมอัดเม็ดให้แม่หน่อยค่ะว่าอร่อยหรือเปล่า เทสให้แม่หน่อย น้องล้วงไปเลยหนึ่งเม็ด หอมอ่ะโอเค ความรู้สึกแรกคือหอม เคี้ยวด้วยลูก เคี้ยวก่อน อร่อยไหมคะลูก อร่อยใช่ไหม ผ่านไหม ครับ
ครับ
เทสอันนี้ให้แม่หน่อยลูก แคลเซียม ว่ามันอร่อยกิน อร่อยไหม กินยากไหม เอาความจริง รสรสชาติ เอ้ย กินเป็นไงบ้าง
นมอัดเม็ดเลยครับ
อืม
อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยจริง
กินง่ายไหมลูก
ง่ายครับ แต่แข็งๆนิดหน่อย
เนื้อมันแข็งไปหน่อยนึงเหรอครับ โอเค แม่จะได้ไปปรับเนื้อ กินอีกเหรอ อย่าหมดอย่าหมด เดี๋ยวแม่ต้องเก็บไว้เทสอีก เอาอีกเหรอลูก อะไรนะพี่โรจน์ อืม อร่อย จีนายบอกเนื้อแข็งไปหน่อย น้องมานี่อย่ากินหมดไม่ได้ค่ะ แม่ต้องเก็บไว้เทส เอาไปเม็ดเดียว